ครับ Nancy
พี่สวัสดี
สวัสดีครับว่าไงซี่ไม่ได้เจอนานเลย
ว้าว
ไม่เจอหลังเวทีตะกี้อ่ะ
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เจอเขานาน
อ๋อ อ๋อเหรอ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้เจอนาน
อ๋อ อ๋อนึกว่าอ๋อเมื่อกี้
หลังเวทีเจออยู่แล้ว
ก็เจอหลังเวที
ไม่ไม่ไม่ให้สองคนทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่าดีไหมดีไหมไม่ได้เจอตั้งนานทักทายแฟนหน่อยแล้ว
ครับ
ขอถอดเอียร์แป๊บ
แป๊บนึงนะฮะจัดการกับ อุปกรณ์เล็กน้อย มา
ขัดข้องนิดนึงนะคะโอเคค่ะ ก็โหก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ยังคิดถึงเราแล้วก็ส่งใจนะคะเรียกเราสองคนกลับมานะคะและที่สำคัญนะคะซี่ก็ต้องขอบคุณพี่ฟี่ด้วยนะคะอันนี้บินมาให้โดยเฉพาะบินกลับมาโดยเฉพาะจากอเมริกาเลย คิดถึงกันไหมคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ว่าไม่ใช่แค่ทุกคนนะฮะพวกเราก็คิดถึงเหมือนกันนะโดยเฉพาะฟี่นี่แบบกี่ปีฟี่
ล่าสุด8 ปีที่แล้วเลยครับ
มาปีที่แล้ว
8ปีที่แล้วค่ะ
แต่โดยภาพรวมเนี่ยรู้สึกเหมือนได้ว่าเป็น10 ปีเลยเนาะ
ห่างหายกันไปเป็น 8 ปีเนอะหอมนิดนึงนะคะ
ที่ไม่ได้มาทำจริงจังเนาะ <laughs>
ให้ไว้เวลาหายใจนิดนึง
ใช่ใช่
ค่ะ
คนก็ดูโอเคอยู่นะครับแหมฟิตกันหมด
ฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่รุ่นพ่อแม่เดี๋ยวนี้ยังเป็นรุ่นลูกมากันด้วยนะ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วนะวันนี้นะฮะ Raffy Nancy นี่ไม่ได้มาแค่จุดให้น้ำจุดที่2เนาะยังมีอีกใช่ไหมฮะ
ยังมีอีกครับผม
ยังมีไหม
ยังไงครับยังไง
มีใช่ไหม
สักเพลงหนึ่งก็ดีนะ
เอาไหม
เอาเพลงเดียวไม่พอเหรอ
มาเพลงเดียวไม่พออยู่แล้วค่ะเรายังมีเพลงอีกนะคะก็
เฮ้ย
หวังว่าหลายๆคนจงยังจำได้นะคะช่วยร้องกันด้วยนะคะเดี๋ยวขอเวทีให้เราสองคนอีกสัก
ได้เลยครับตบมือ
ได้ครับ
ครับ
ดังๆ
ขอด้วยนะครับ
ขอเสียงรับพี่ Nancy หน่อยครับ
หน่อย
เอา